ช่วงปล่อย product ใหม่นะคะ ก็คือ COLLAGEN ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีนวัตกรรมที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ หลายอย่างตัวซองนะคะ ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนน่ารักฟุ้งฟิงมากมันมีความแบบชมพู ความชมพู ความม่วงนะคะ ทุกคนแล้วมันแบบเฮ้ยมันน่ารักจริง ๆ พอมันเข้ากันคือกรี๊ดมากนี่เลยนะคะ ความเข้มข้นของตัว COLLAGEN ของเรานะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะทุกคนเป็นนวัตกรรมนะคะเนาะไดเปปไทด์นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นไดเปปไทด์100%ใน 1 ซองของเราเนี่ย1ซองเนี้ยมี COLLAGEN ไดเปปไทด์ล้วนๆ สามารถดูดซึมเข้าร่างกายเข้าผิวได้ทันทีนะคะ ก็คือเป็นโมเลกุลที่เล็กมาก 0%นะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้นะคะทานแล้วไม่อ้วนทุกคน เทซองออกมาคือกลิ่นแบบกลิ่นพีชกลิ่นแบบผลไม้สีม่วงฟุ้งมาก อร่อยมากทุกคน คือมันมีความแบบ fresh ทุกคนมีความเปรี้ยว มีความกลิ่นพีช มีความกลิ่นองุ่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือไม่ต้องกลัวอ้วนเลย และที่สำคัญนะคะ นอกจากที่เราเนี่ยจะ up นะคะ เป็นตัวเนี้ยเป็นไดเปปไทด์100%แล้วนะคะ ตัวไดเปปไทด์ของเราเนี่ย COLLAGEN ของเราตัวนี้นะคะ มีวิจัยนะคะ มีวิจัยจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากใส่ COLLAGEN ไดเปปไทด์แล้วเรายังมีนวัตกรรมชะลอวัยเทโลเซอร์นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอนไซม์ที่ช่วยซ่อมแซม DNA ช่วยซ่อมแซมร่างกายเซลล์ผิวของเราเนี่ยให้เราเนี่ยเซลล์ผิวเขาเรียกว่าเหมือนแบบอ่อนวัยมากขึ้น ลดริ้วรอยมากขึ้นนะคะ และก็ช่วยให้แบบยืดอายุของเซลล์ชะลอวัยในร่างกายของเราเนี่ย